ฟูจี้ขี้สงสัย สิบ คำถามกับหุ่นยนต์ของโกเวล่า หนึ่ง ป้าเฮเลนหิวน้องๆได้ไหม สรุปคือเฮเลนหิวลูกๆของโกเวล่าได้จ้า สอง ใช้เป็นตัวเก็บ stack ได้หรือเปล่า เปิดมาด้วยพี่ไหล อุ๊ย ใช้เก็บ stack ได้จ้า ดู stack ที่เพิ่มขึ้นตรงนั้นสิ หลุมต้นไม้ก็ต้องใช้ stack ว้าว stack ครบสี่แสดงว่าใช้ได้ แล้วถ้าให้บัตไหลได้ไหม อุ๊ย ได้เหมือนกัน
เวอร์
สาม ถ้าเราตีแล้วจะได้เงินเท่าไหร่ หุ่นยนต์รุ่นหนึ่งจะได้สามทอง หุ่นยนต์อัปเกรดรุ่นสองจะได้เจ็ดทองจ้า และหุ่นยนต์ร่างสามร่างสุดท้ายเราจะได้ ปุ๋ยสิบห้าทองเลยเหรอ ข้อสี่ใช้ลูกบางตัวดึงได้ไหมอะ ทดลองกับแกร็ก อุ๊ย แกร็กดึงลูกแทน และอันนี้ทีเด็ด ดูเอนโซดึงโกโวล่าเต็มๆ
เอ้ย แต่ทำไมโซ่ไปติดอยู่ที่หุ่นยนต์
ข้อห้าจะโดนล้างเลนไปกับ creep ไหมนะ อย่างที่รู้กันว่าถ้าปล่อย Dark Slayer เลนไหน creep เลนนั้นจะถูกล้างไปด้วย แต่ลูกของโกโวล่า เฮ้ย ไม่โดนล้างเว้ย แล้วคือปกติ Dark จะไม่หยุดโจมตี แต่อันนี้ Dark ให้ความสนใจเฉยใช้หยุด Dark ได้ สจวต เอ็ม วี พี ก็จะเข้าโคนันก็จะมาหาร้านเติมปองกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ร้านโปรดพี่ฟูจี้พ่อมด Clever Pay
เฮ้เฮ้
บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมากกว่า สามแสน คนไปแล้วเธอ ดีๆ สะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลย เนี่ย ใส่ Code เอฟ โอ โอ เจ วาย
ฟูจี้
ได้ส่วนลดคุ้มเวอร์ เธอโปรโมชั่นอื่นๆเขาก็จัดเต็มอ่ะ พร้อมกัน เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
เคลว่าเป
Clever Pay
Clever Pay เท่านั้นจ้า ไปกันต่อข้อหก ใช้ตีป้อมกี่นาทีนะ อันนี้พี่ขอ speed คลิปแต่คำนวณเวลาจริง และมโนว่าฝั่งตรงข้ามทิ้งป้อมไว้กับโกโวล่า นางและลูกๆจะใช้เวลาทั้งหมดในการตีป้อมกี่นาที
ลุย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว สรุปโกโวล่าและลูกๆใช้เวลาตีป้อมไปประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวิ เจ็ด ใช้ลูกๆไปเช็คพุ่มได้ปะ ตรงนี้มีเชนอยู่ ส่งโดรนสำรวจไป อุ๊ย ไม่เจอใคร แต่ถ้าใช้ skill สองส่งลูกๆไป
วายเชนอยู่ตรงนี้
ข้อแปด ใช้ลูก tank God ได้ไหมเอ่ย หลายคนบอกพี่ฟูจี้ว่าโกโวล่าสามารถ solo God Slayer ได้
มันเวอร์ไปหรือเปล่าหญิง
ได้จริง ข้อเก้าอยากรู้ว่าลูกกระโดดข้ามหรืออ้อมสิ่งกีดขวาง ไปทดสอบกันเลย โอ๊ะ จะเห็นว่าหุ่นยนต์ข้ามสิ่งกีดขวางไม่ได้ น้องยืนเอ่อแล้วก็เดินอ้อม ข้อสุดท้ายระยะติดตามของลูกๆจะไกลแค่ไหน อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ยายคลิกซี่ทดลองให้ดู ยัง ยังอยู่ อุ้ย รวมร่างกันด้วย ยังจะตามอีก เฮ้ย มาถึงนี่เลยเหรอ ตามจากแม่น้ำมาถึงบาแลกไกลมาก ขอบคุณที่ดูจนจบครับ กดไลค์กดใจเบาๆให้หนึ่งที่